ไม่บอดใช่ไหม ไม่บอดนะคะ
บอดไม่บอดนะพูดความชื่อแนะนำตัวอะไรอย่างงี้บอกความรู้สึกเลยจ้า
ชื่อนายชยวัฒน์เผาหมูนะครับ ชื่อเล่นอาร์มครับ อยู่คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์หลักสูตรคู่ขนานนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ
หนัก
ความรู้สึกก็คือ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เข้ามาทำงานตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นสายนิเทศ ซึ่งเราอยู่สายวิทยาศาสตร์สุขภาพ มาทำตรงนี้มีความรู้สึก อาจจะค้นพบตัวเองใน อีกจุดหนึ่งว่า สายวิทยาศาสตร์สุขภาพที่สามารถที่จะมาทำในการแสดงแล้วก็เรามีความสามารถด้านนี้อยู่นะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดี รู้สึกอบอุ่น รู้สึกได้มิตรภาพมากมายที่จากที่นี่ 3 เดือน แล้วก็มาก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่าย ขอขอบคุณพวกพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้ความรู้สึกดีๆ แล้วก็ที่มีต่อกันนะครับ ขอบคุณมากครับ